สวัสดีครับ เป็นการแนะนำการใช้งานเบื้องต้น ของ GSMFINDER Dongle อันดับแรกนะครับ เมื่อท่านเปิดโปรแกรมขึ้นมา แถบแรกที่แสดงเห็นก็คือ Finder Tool หน้าต่างนี้ <coughs> จะเป็นหน้าต่างความช่วยเหลือต่างๆ ดูที่ หัวข้อแรก เอซิก นะครับ โนเกียครับผม <coughs> ก็จะเป็นการช่วยเหลือของท่านเครื่องรุ่นไหนนะครับ อยู่ในไทป์ไหนรุ่นไหนนะครับ <coughs> หัวข้อต่อมา แบตเตอรี่นะครับ Alcatel รุ่นต่างๆนะครับ สามารถใช้ แบตเตอรี่ร่วมกันกับรุ่นไหนได้บ้าง เอช ที ซี นะครับ นะครับ สามารถใช้แบตเตอรี่ร่วมกับรุ่นไหนได้บ้างนะครับ แอล จี นะครับ <coughs> บอกทั้งขนาดมิลลิแอมนะครับ แล้วก็สามารถใช้กับรุ่นไหนได้บ้างนะครับ โนเกียนะครับ <coughs> นะครับ ก็จะเป็นในส่วนต่างๆของแบตเตอรี่นะครับ เคเบิลครับ Alcatel เครื่อง Alcatel โอ ที ห้าสองห้า ใช้สายกับรุ่นไหนได้บ้าง ครับ นิคอนะครับ เป็น Q Siemens นะครับ นะครับ อันนี้ก็คือหัวแฟลช ดิส ยู เอส บี สี่ นะครับ พิน A พิน B พิน F นะครับ สามารถใช้กับรุ่นไหนได้บ้างนะครับ โนเกียครับ สายรุ่นไหนใช้กับรุ่นไหนได้บ้าง อันนี้ช่วยได้ท่านได้เยอะนะครับ นะครับ เอ็กซ์ ห้า โอเคนะครับ ต่อมาเฟกนะครับ หรือสายแพรนะครับ นะครับ รุ่นไหนใช้กับรุ่นไหนได้บ้างนะครับ ก็จะแจ้งให้ทราบนะครับ ครับ ถัดจากเฟกก็คือ ไอ ซี นะครับ โนเกีย ก็คือ ไอ ซี เล็กๆครับ ยุกยุย M number อันนี้ไม่เยอะมากนะครับ แอล ซี ดี หรือหน้าจอนะครับ เราก็จะเน้นไปทางโนเกียว่าหน้าจอโนเกีย รุ่นไหนสามารถใช้งานกับรุ่นไหนได้บ้างนะครับสำหรับท่านที่เป็นมือใหม่ อันนี้ก็ช่วยเหลือท่านได้เยอะนะครับ ต่อมา Help Code ครับผม อันนี้ก็คือโค้ดลับต่างๆของตัวเครื่องนะครับ ยี่ห้อต่างๆ ดูทางด้านนี้นะครับ เห็นไหมครับ Alcatel ก็จะมีโค้ดลับตรงนี้นะครับ สามารถใช้โค้ดพวกนี้ได้นะครับ Master Reset ต่างๆ เวลาเครื่องติดรหัสล็อกเครื่องมานะครับ China Mobile ครับผม อันนี้คือตัวเครื่องนะครับ China Mobile นะครับ บางเครื่องไม่มีภาษาไทยขึ้น เราลองกดโค้ดตัวนี้อาจจะมีภาษาไทยขึ้นมาได้นะครับ ให้ลองดูนะครับ อันนี้คือโค้ดลับต่างๆในตัวเครื่อง Sony Ericsson นะครับ Motorola ครับผม Samsung ครับ อันนี้ใช้ได้เยอะนะครับ ตัวนี้ Samsung นะครับ ถัดจาก Health Code คือ Hard Reset นะครับ Hard การทำ Hard Reset ของเครื่องรุ่นต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Acer นะครับ เอช ที ซี นะครับ นะครับ ก็จะเป็นรายรายละเอียดต่างๆนะครับ ให้ท่านได้ดู Motorola นะครับ Samsung นะครับดูนะครับ Samsung Hard Reset Bottom ทำยังไงนะครับ นะครับ ไอ เก้าพัน Android Hard Reset นะครับทำยังไงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโค้ดลับต่างๆในตัวเครื่องนะครับ ที่ท่านสามารถเลือกดูได้ใน GSMFINDER อันนี้มีอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ถ้ามีอะไรข้อมูลใหม่ๆมาเขาก็จะอัปเดต ให้ท่านเรื่อยๆ ใหม่ๆมา นะครับข้างล่างเนี่ยบางคนอาจจะงงว่า Brand and Model อันนี้คืออะไร อันนี้คือการเช็คเลข IMEI ครับถือว่าเรามีเครื่องตัวหนึ่งเราใส่เลข IMEI เข้าไปปุ๊บ เช็คออกมาปั๊บเนี่ยนะครับ ก็จะเช็คออกมาเลยว่า IMEI ตัวนี้เนี่ยเป็นของเครื่อง BlackBerry Storm นะครับ ทู เก้าห้าสองศูนย์ เป็นไงครับ อันนี้คือ อีกหน้าต่างหนึ่งนะครับสำหรับ Finder Tool นะครับ อันนี้ช่วยเราได้เยอะนะครับ ทั้งโค้ดนะครับ ทั้งจอ ทั้งสาย แล้วก็สามารถเอา IMEI เช็คได้ด้วยว่าเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องอะไรนะครับ ต่อมาเป็น Nokia Tool นะครับ Nokia Tool เนี่ยอันดับแรกนะครับ เราสามารถเลือก Connection ได้ สาม รูปแบบนะครับ ก็คือ Box นะครับ ตอนนี้รองรับกล่อง Tornado นะครับ แล้วก็กล่อง เจ เอฟ นะครับ ยู เอส บี นะครับ สามารถแฟลชผ่าน ยู เอส บี ได้ COM port นะครับสำหรับ แฟลชผ่าน COM port นะครับ เป็นเครื่องรุ่นต่างๆนะครับ เรามาดูที่เราใช้งานกันเยอะที่สุดก็คือ ยู เอฟ เอส นะครับ กด refresh ตรงนี้ทีหนึ่งนะครับ ก็จะมีให้เลือกนะครับ ก็คือถ้าเราต่อกล่อง Tornado ไว้ ก็จะมีกล่อง Tornado serial ของกล่องขึ้นมา กด next ครับ กด connect ครับ รอสักครู่นะครับ ตอนนี้ตัวโปรแกรมกำลัง connect กับกล่อง Tornado ของท่านอยู่ นะครับ เมื่อเรียบร้อยก็จะขึ้น device status connect ลอง scan phone ดูครับ อ่านะครับ ตอนนี้ก็สามารถ read ตัวเครื่องของท่านมาได้แล้วนะครับ ก็จะมีหน้าต่างแฟลชนะครับ แล้วก็หน้าต่าง Service หน้าต่าง Service ก็จะมี Full Factory Default นะครับ ก็คือ Set Full Factory นั่นเอง ครับ ลองคำสั่งดูนะครับ นะครับ ก็ Set Factory Complete ก็ต่อมาก็เป็นแท็บ SIM Lock อันนี้สำหรับเครื่อง เอส แอล หนึ่ง เอส แอล เอส แอล หนึ่ง เอส แอล สอง นะครับ สามารถ generate code ได้ เอส แอล สอง เอส แอล สาม Repair ครับ Repair เอส ดี นะครับ เราก็ลองดูได้นะครับ นะครับอันนี้ตอนนี้เราลอง เอส แอล สาม Repair เอส ดี ดูนะครับ เซนับนักคอมพีนะครับพอดีเครื่องตัวนี้มีปัญหาเยอะนะครับอ่ะต่อมาก็คือการเขียน พี เอ็ม ผ่าน เอส เอส ซี นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งในส่วนของ GSMFINDER Dongle นะครับ ข้างล่างนะครับ Send เอ็น ซี เค Code ในกรณีที่เราได้รหัสปลดล็อกมา ไม่อยากกดมือสามารถนำรหัสทั้งหมดมาใส่ตรงนี้ แล้วก็ Send S bus ตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้ได้เลยนะครับ สามารถปลดล็อกได้เลยนะครับ ถ้าเราได้รหัสปลดล็อกมา ต่อมาครับ พี เอ็ม ก็จะเป็นการ read พี เอ็ม ของตัวเครื่อง นะครับ ลอง read ดูนะครับ นะครับ เรียบร้อยครับผม นะครับเรียบร้อยครับ ต่อมา เอส แอล สาม Tool อันนี้ในลักษณะที่เราทำการ calculate ด้วย Battle Force หรือว่า ส่งไปให้เขาคำนวณรหัส เราสามารถใส่เลข อี เอ็ม ไอ นะครับ แล้วก็เอาเลข สามสิบ นะครับ เลขฐาน สามสิบ ที่ได้จากการคำนวณจากคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็มา calculate code ตรงนี้ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ที่ช่วยเสริมในส่วนของ Nokia นะครับ เอส แอล สาม Tool นะครับ คราวนี้เรามาลอง disconnect นะครับ นะฮะแล้วเราลอง connect ในแบบ ยู เอส บี ดูนะครับ เลือกที่ ยู เอส บี ครับผม ลอง refresh นะครับ และ connect ครับผม จะเห็นว่าจะมี Nokia ยู เอส บี ขึ้นมาให้นะครับ จากนั้นเราลอง scan phone ครับ นะครับ อันนี้คือในลักษณะของ ยู เอส บี นะครับ disconnect ออกมานะครับ นะฮะต่อมาคือ code tool นะครับ ก็จะแบ่งเป็นรุ่นเป็นยี่ห้อแล้วแต่นะครับ ส่วนใหญ่เราก็จะสามารถคำนวณได้มีอยู่ สอง ลักษณะก็คือ offline code กับ online code นะครับ สามารถเลือกรุ่นนะครับที่รองรับได้นะครับ แล้วก็ใส่เลข อี เอ็ม ไอ เข้าไป แล้วก็ทำการ calculate offline code จะไม่เสียเครดิต online code เสีย หนึ่ง เครื่องต่อ หนึ่ง เครดิตนะครับ ในส่วนของ BlackBerry Tool นะครับ ท่านสามารถนะครับ ใส่รหัสนะครับ อีเมลของตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ เอ็ม อี พี นะครับ ก็จะเป็นการคำนวณโค้ดในส่วนของ BlackBerry ออกมาให้ท่านนะครับ หรือท่านต้องการ enter code help ตรงนี้ก็จะเป็นการหน้าต่างช่วยเหลือนะครับ ก็จะเป็นการเข้าถึงลักษณะของการกดรหัสนะครับ การใส่รหัสปลดล็อกในตัวเครื่องแต่ละรุ่นนะครับนะ Factory Reset อันนี้คือการ Reset นะเครื่อง BlackBerry นะครับ <coughs> Reset นะครับ Factory ซี ดี เอ็ม เอ Tool อันนี้ก็จะเป็นการปลดล็อกนะครับ เครื่องนะครับ ซี ดี เอ็ม เอ แซด ที อี แอล จี Samsung นะครับ รุ่นตามนี้เลยนะครับ สายที่ใช้เป็นสายแบบ COM port นะครับ เป็นการ Connect Support Tool ตรงนี้ก็จะเป็น Support Forum นะครับนั่นคือเว็บบอร์ดของเขานะครับ Buy Credit นะครับ Reseller อันนี้ Official ส่วนใหญ่ตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับตัว Support ของตัวโปรแกรม Support Area Flash File ตรงนี้ก็คือหน้าต่างของ Flash File นะครับ ท่านสามารถใส่ username และก็ password ของท่าน แล้วก็ล็อกอินไปที่เว็บไซต์ของเขาได้เลยนะครับการสมัครสมาชิกนะครับ ปุ่มมีวิดีโอแยกไว้ให้นะครับ แล้วก็จะมีตัวย่อยของการทำงานของตัวโปรแกรมนะครับ แยกของเครื่องแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นเป็นการสาธิตให้ชมนะครับ ในแผ่น ดี วี ดี ให้นะครับ แล้วก็สำหรับ GSMFINDER Dongle นะครับ ตอนนี้กำลังทำการอัปเดตเกี่ยวกับในส่วนของ BlackBerry นะครับ ในอนาคตอาจจะแฟลชเครื่อง BlackBerry ได้นะครับ แล้วก็อาจจะในส่วนของ Samsung ก็จะเพิ่มมาให้นะครับ ก็จะมีการอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ในทุกส่วนของตัวโปรแกรมนะครับ ก็ในราคา เก้าร้อย บาทนะครับ ถือว่าคุ้มนะครับในลักษณะนี้แถมเครดิตให้ สิบห้า เครดิตสำหรับท่านที่ต้องการปลดล็อกแบบออนไลน์ Calculate นะครับ ก็จะเป็นเครื่องรุ่นต่างๆเหล่านี้นะครับ แม้แต่ BIOS คอมพิวเตอร์นะครับ ท่านก็สามารถ Calculate BIOS ได้นะครับ อันนี้ในส่วนของ Motorola นะครับมาดูครับรุ่นต่างๆเหล่านี้แปลกๆมาเจอมานะครับเสียเครดิตหนึ่งเครดิตเสียสองเครดิตแล้วแต่รุ่นนะครับเขาจะคิด ตามเครดิตของเขาก็สามารถทำงานได้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกตัวช่วยหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่เป็นมือใหม่หรือว่าท่านที่เจอเครื่องแปลกๆบ่อยๆนะครับก็สามารถใช้ GSMFINDER Dongle ของเรานะครับ ในการทำงานนะครับวันนี้ก็จบการ สาธิตวิธีการใช้งานแบบคร่าวๆนะครับไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ